Vanilla Sky บางพระ เป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีอีกร้านหนึ่งในบางพระศรีราชา นี้เป็นทางเข้าหน้าร้านนะคะ เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่นะคะ มีกาแฟขาย อันนี้เป็นทางเข้า เราสามารถเข้าได้ทั้งสองทางนะคะ เปิดประตูใหญ่ตรงนี้นะคะ หรือว่า จะเดินอ้อมไปด้านข้างก็ได้นะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะคะ ในวันเสาร์อาทิตย์อาจจะมีการโทรจองก่อนนะคะ นี้เป็นสกายวอล์กนะคะ นี้เป็นบรรยากาศด้านหลังที่ติดริมทะเล บรรยากาศของร้านที่ติดริมทะเลนะคะ ลมพัดเย็นมาก สกายวอล์กตรงจุดนี้เป็นจุดที่ทุกคนที่มานะคะ จะมาแวะถ่ายรูปตรงนี้เพราะว่าสวยมาก ซึ่ง เดินไปได้ไม่เกิน 5 คนนะคะ ตรงจุดของสกายวอล์ก อันนี้ถ่ายจาก สะพานสกายวอล์กเข้ามาที่ ร้านนะคะ ค่ะ เป็นจุดชมวิวที่สวยนะคะ บรรยากาศดี ลมทะเลพัดตลอดเวลานะคะ ส่วนเมนูอาหารของทางร้านนะคะ เป็นเมนูอาหารทั่วไปนะคะ อาหารฟิวชั่น อาหารทะเลนะคะ หรือจะเป็นอาหารจานเดียว ทางร้านก็มีนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเมนูหลากหลาย แล้วก็เป็นเมนูประยุกต์ นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าทางร้านมีในส่วนของคาเฟ่ด้วยนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆนะคะ นี้เป็นส่วนด้านของคาเฟ่นะคะ ที่จะอยู่ด้านข้าง กาแฟ อร่อยนะคะ น้ำผัดผลไม้ปั่นก็สดชื่น นี้เราสั่งอาหารมานะคะ อาหารของที่นี่รสชาติกลางๆนะคะ ไม่จัดจ้านมากแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ อันนี้เป็น ส้มตำนะคะ เนื้อ แดดเนื้อย่างจิ้มแจ่ว สลัดซีซ่า ปลากระพง ทอดน้ำปลานะคะ จะมีการทอดตัวปลาแยก แล้วก็มีน้ำปลา ราดแยกมาให้นะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม มะม่วง แยกมานะคะ นี้เราทานข้าวติดริมทะเลนะคะ สนามหญ้าค่อนข้างกว้างนะคะ เด็กๆสามารถวิ่งเล่นได้ นี้กาแฟนะคะ วันนี้ลองสั่งเมนู dirty มา ค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียวนะคะ dirty เข้ม ข้น หวานมันนะคะ ซีซ่าสลัดนะคะ ลาบไก่กรอบ ส้มตำหมอลำซิ่งนะคะ ก็จะเป็นส้มตำกุ้ง แล้วก็มีการใส่ไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ นี้เป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่วที่โรยด้วยเกลือ อย่างดีนะคะ บรรยากาศของทางร้านแล้วก็การบริการนะคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ เหมือนมาทานข้าวที่โรงแรมนะคะ สะอาด ทุกอย่างสะอาดนะคะ บริการดี มีพนักงานคอยบริการอยู่ตลอดเวลานะคะ นี้อีกมุมหนึ่งของสกายวอล์กนะคะ น้ำทะเลตอนที่เราไปนะคะ น้ำทะเลลดก็เลยเห็นเป็นหินเป็นทรายค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าช่วงประมาณ 3-4 โมงเย็นนะคะ น้ำทะเลก็จะเริ่มขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้ที่เรากำลังจะไปก็คือ เป็นเหมือนดาดฟ้าชั้นลอยอะค่ะ ไว้ชมวิว เป็นอีกมุมหนึ่งที่ ลูกค้า ที่ไปนะคะ จะ ชอบมาถ่ายรูปกันตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็มีเด็กๆเหมือนบ้านต้นไม้ เด็กๆก็จะชอบมาวิ่งเล่นด้านบนนะคะ ถ้ามาเป็นครอบครัวก็จะสามารถมีที่ให้เด็กๆเล่นได้นะคะ ตรงสนามหญ้าหรือว่าตรงจุดนี้นะคะ บรรยากาศดีนะคะ ร่มรื่น ที่นั่ง ด้านนอกนะคะ ที่นั่งรับประทานอาหารด้านนอก วันที่เราไปก็จะมีคนจอง โต๊ะจองค่อนข้างเยอะ ส่วนนี้เป็นด้านในนะคะ ด้านในร้านอาหารจะเป็นห้องแอร์ ประดับด้วยดอกไม้นะคะ ต่างๆ สวยงาม แล้วก็มีมุมขนมหวาน นะคะ ขนมของทางร้านก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีมุมของฝากนะคะ ก็จะเป็นคุกกี้ เป็นขนมปังนะคะ จัดอย่างสวยงามนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศภายในร้านนะคะ ด้านบนของ ร้านนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นกระจกนะคะ ให้แสงสว่าง ค่อนข้างดีนะคะ สวยงาม โปร่งโล่ง นี่คือเค้กส้มนะคะ ท็อปปิ้งเป็นส้มอร่อยมากนะคะ แล้วก็แต่ละชั้นก็จะเป็นส้ม แทรกอยู่ตรงกลางนะคะ น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เด็กๆชอบนะคะ บรรยากาศช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ลมแต่ลมเนี่ยก็ยังพัดตลอดเวลา ก็คือบรรยากาศดี ลมเย็น ถ้าเป็นช่วงตะวันตกดินนะคะ น่าจะสวยงาม กาแฟ dirty นะคะ เมนูช่วงนี้ชอบเมนู dirty เป็นพิเศษนะคะ ก็เลยลองสั่งเมนู dirty มาทาน ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ